เงินเป็นทั้งของมีฤทธิ์บันดาลได้ เป็นทั้งอสรพิษให้โทษได้ เงินทำให้งอน น้อยไปก็ขัดใจไม่ร่วมมือ เงินทำให้งาม เนรมิตอะไรก็ได้ตามใจปรารถนา เงินทำให้ง่าย ไร้อุปสรรคสะดวกสบายไม่ติดขัด เงินทำให้หงาย ที่ปกปิดจะถูกเปิดเผย เปิดปาก เปิดโปง เงินทำให้งง มากไปตกใจ ทำอะไรไม่ถูก เงินทำให้งก พอไม่เป็นยิ่งได้ยิ่งอยาก ยิ่งมากยิ่งชอบ เงินทำให้งัด ผลประโยชน์ไม่ลงตัว ก็เกิดงัดข้อ งัดแข้ง ขัดแย้ง เครียดแค้น คลั่งฆ่า เงินทำให้โง่ ถูกปิดปาก เห็นทำไม่เห็น รู้ทำไม่รู้ นอกจากนี้ ผู้ที่ต้องการอะไรที่ใช้เงินบันดาล สุดท้ายก็ทำอะไร